สิ่งต่อไปนะคะอีก 3-4 อย่างอ่ะเอา 3 อย่างจากร้านนี้ก่อนละกัน ตัวนี้เป็น จาก Tree Concept Eye นะคะ เป็น สีทาเล็บนะคะคอลเลคชันนี้ นี่ ก็จะเป็นโทนแบบ นูดชมพูนูดนะคะ คือเอาจริงๆ AP ทาสีเล็บเองก็บ่อยนะช่วงหลังๆ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็ไปทำเล็บเจลมา เพราะว่าขี้เกียจทา แต่ก็ซื้อมาไว้ก่อน เพราะยังไงเดี๋ยวต้องใช้อยู่แล้วนะคะ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ มาด้วยกัน 3 สี นะคะ ต่อไปค่ะ Tree Concept Eye เหมือนกันนะคะAP ได้ Blush On มา ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงเห็นมันสวยดีก็เลยจัดมันมาเสียนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวสวอชให้ดูคือ นี่แกะไปพร้อมกัน นี่อดใจรอนะ คือมันมาแบบ2 วันแล้ว แล้วแบบ เอาวะ รอรอรอทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆน้อยใจหรือเปล่า ข้างในสีสวยมาก ที่ชอบเพราะสีนาง น่าจะเป็นเหมือน two-tone เนาะ สีออกม่วงๆ ข้างบนเนี่ยม่วงๆ แล้วก็ข้างล่างแบบชมพูพีชพีชส้มๆ คือ ปัดรวมกันให้ดูคุณคะ คือแบบ ชอบอะ นี่เห็นไหม เดี๋ยวลองทาข้างๆ สีแบบ โอ๊ย ฉันรักเขาอะคือราคาของ Tree Concept Eye ราคาไม่ได้แพงไม่ได้แรงมากนะคะ แต่ดูสิ เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงแห่หลงรักเขามาก เราก็เพิ่งลองเป็นครั้งแรกนะคะของTree Concept Eye เนาะสำหรับตัว Blush On นะคะ ก็เข้าใจแล้วเนี่ย ตอนนี้เข้าใจเลย ลองแล้วเข้าใจเลยนะคะ ว่า ทำไมคนถึงเล่นนางเยอะแล้วก็ชอบนะคะ เห็นบล็อกเกอร์หลายท่านก็เป็น favorite เนาะตัวนี้เป็นTree Concept Eye นะคะ สี Plum Candy ชื่อสีของเขา ประมาณนี้ นะคะ สวยออกชมพูแบบปนม่วงม่วงอมม่วง ปัดแก้มน่าจะสวยเดี๋ยววันไหนลองปัดแล้วเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะค่ะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ได้มา ก็คือแป้งฝุ่นนั่นเองของ Tree Concept Eye นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะAP ยังไม่เคยลองนะคะ ของแบรนด์ Tree Concept Eye เลย ไม่แน่ใจว่าเคยลองอะไรหรือเปล่า จำไม่ได้แต่ที่จำได้คือไม่เคยแน่ๆนะคะตัวนี้เป็นแป้ง เป็น loose powder นะคะ setting loose powder หน้าตากระปุกเขาน่ารักดี เป็นแป้ง รู้สึกจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะมาใน ปริมาณ15กรัม นะคะเดี๋ยวเปิดดูไปข้างในดีกว่า ว่ามันเป็นยังไง นี่ มีพับไหมเนาะแอบรุ้น โอ้ยน่ารักค่ะนางมีพับมาให้ด้วยนะคะพับก็จะ อย่างนี้ นิ่มๆโหฟองน้ำหนามาก เนาะ เห็นไหม นิ้วมีแผลที่คอนเซปต์อาย กลิ่นไม่ค่อยมีเดี๋ยวขอเปิดชัดๆก่อน โอ้ย กลิ่นเหมือนแป้งเด็กทั่วไป นะคะก็จะมีแบบดึงออกมาเป็นรูๆอย่างนี้ ก็เดี๋ยวขอไม่เทสละกันก็คือแป้ง setting ทั่วไปนะคะนะมันไม่มีสีนะคะเนื่องจาก ถ้าเป็นสีขาวอย่างเงี้ยแป้งไม่มีสีแน่นอนเพราะ AP เลือกเป็นแบบ translucent มานะคะ ก็ประมาณนี้กับแป้งกระปุกน่ารัก นี่ อ่ะสิ่งสุดท้ายจากร้านนี้นะคะ <laughs> เราไม่ได้ชอบตัวการ์ตูนตัวนี้คุณขาคุณรู้ใช่ไหมคะว่าที่ Concept Eye Coverage กับตัวอะไร เราไม่ได้ชอบนะเราไม่ได้ชอบตัวการ์ตูนตัวนี้นะแต่เรา เห็นมันน่ารักดีอะกระจกอะก็เลยได้สิ่งนี้มาเป็นกระจกนะคะ คือมันน่ารักมาก <laughs> เดี๋ยวเอาให้ดูอันนี้รู้สึกจะเป็นไซส์เล็ก ดูสิ มันพกแบบง่ายๆพกไหมมันกระจกสี่เหลี่ยมมันบานใหญ่ดีเหมือนกันเนาะ แล้วมันมีความเบาที่สำคัญราคาถูกมากคุณค้าได้ในราคาแบบ200กว่าบาทคือแบบ อันนี้ไซส์เล็กนะคะมันจะรู้สึกว่าจะมีไซส์ใหญ่กว่านี้นิดนึงอันนี้ไซส์เล็กอ่ะด้านนี้เป็นกระจกอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ด้ามจับเขาก็จะมีเขียน ชื่อ <laughs> ก็เลยแบบเอามาละกันมันถูกดีแล้วก็เผื่อมันความมันน่ารักกันเนาะอะไรประมาณนี้นะคะมาอย่างสุดท้ายค่ะตัวนี้นะคะ แอบดีใจตอนไปทริปเอากลับมา คือจริงๆตัวนี้เป็น สิ่งที่คุณแม่นะคะ ซื้อมาฝาก คุณแม่ก็รู้พอสมควรว่า AP ชอบรีวิวเครื่องสำอาง <laughs> แล้วก็ชอบอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเครื่องสำอาง คุณแม่เห็นอันนี้มีขายที่ เขาเรียกอะไร duty free ขายบนเครื่องนะคะ ก็เลยจัดมาให้นะคะ เป็นชุดแป้งของ ทาดา ศรีจันทร์นั่นเอง ใครที่ตาม AP นะคะ ทาง Instagram Fanpage Facebook ก็น่าจะเห็นกันบ้างแล้วแหละว่าเราได้ถ่ายรูปตัวนี้ลงมาให้ดูนะคะ คือ มันน่ารักมาก คุณแม่ <laughs> นั่งคุยกับคุณแม่บอก มันไม่มีขายในเมืองไทยใช่ไหมแม่ แน่นอนเลยมันต้องกรี๊ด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 เพราะมันมีขายที่ duty free อย่างเดียวนะ น่าจะไม่แน่ใจ นะคะ ก็เลย ให้ดูก่อนให้ดู ชั้นแรกนะคะ เปิดขึ้นแบบนี้ มีกระจกค่ะ ข้างบนสุดตัวนี้นะคะ เป็นแป้งศรีจันทร์ เนี่ย Translucent นะคะ1กระปุกนะคะอ่ะปิดก่อนเพราะว่ามันเป็นกระจกเนาะชั้นที่2ค่ะ ตัวนี้เป็นศรีจันทร์ Translucent เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ทานาคา Gold Powder Mask นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ คือแบบตอนที่เปิดลิ้นชักมาคือมันหอมมากอะคุณ ก็เลยแบบน่ารักเนาะคอนเซปต์เขาดีนะ อันสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้ายอันนี้เป็น เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราจะได้ลองทีเดียวเลย เพราะเราไม่เคยลองเดี๋ยวนะ อ่านก่อน เป็น ศรีจันทร์สูตรต้นตำรับค่ะ เนาะกระปุกสีฟ้า นะคะ น่ารักดีแล้วก็แบบตอนเปิดออกมากลิ่นหอม เฮ้ยสูตรต้นตำรับมันหอมมากเลยนะ ใครที่เป็นสาวกของศรีจันทร์เคยลองแบบสูตรไหนบ้างมาเมาท์มอยหน่อยนะ เราไม่เคยลองสองสูตรนี้ก็เลยแบบดีเลย ถือโอกาสได้ลองไปด้วยเลยนะคะ ทั้งหมด3สูตรเซนก็จะแบบเคยกันมาแล้วเนาะทีนี้ก็มาลองสองสูตรข้างล่างดูนะคะ ขอบคุณ คุณแม่ผ่าน ทางสื่อนี้ไปด้วยเลยกัน แต่คุณแม่คงไม่ได้ดูหรอกเนาะเอาเป็นว่า เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ จริงๆมีของฝากจากคุณแม่อีกหนึ่งอย่าง ชแวบเอาให้ดูกลัวร่วงอะของร่วงของร่วงไหมล่ะไม่ร่วง ตัวนี้นะคะก็ดีใจคือเราไม่เคยลองน้ำหอมตระกูล Candy ของ Prada เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเซต นี่ Prada นะคะ ก็มี Candy ทั้งหลาย3กลิ่น ลองดมดูแล้วชอบกลิ่นนี้ นะ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวแกะให้ดู ข้างในก็ มาอุ้ย <laughs> มาทั้งหมดแบบนี้นะคะ น่าจะเห็นรูปทางแฟนเพจ Facebook ไปเรียบร้อยแล้วแหละ AP ลงไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ มันน่ารักดีแล้วก็ที่สำคัญ AP สะสมขวดน้ำหอมไซส์จิ๋วแบบนี้อยู่นะคะ คุณแม่เหมือนคุณแม่รู้ใจ จริงๆ คุณแม่ให้เลือก แต่อีฉันเอามา2อย่างเลยค่ะ ก็เลยแบบ <laughs> ชนะเอ้ยโอเคหวังว่าจะถูกอกถูกใจกับ การเปิดฮอลถุงช้อปครั้งนี้นะคะอาจจะแบบมีไม่เยอะแต่ก็มาด้วยความแบบเต็มเปี่ยมนะคะวันนี้ไปแล้ว bye bye ฝากช่อง Channel AP APPLE นะคะรวมไปถึงแฟนเพจ Facebook AP Makeup นะคะ บายสวัสดีค่ะ